สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาลองใช้ cleansing นะคะ ชื่อว่า Amberry Detox Cleansing Balm นะคะ ก่อนที่เราจะใช้บอกเลยว่าเราจะไม่รีวิวแบบว่าเฮ้ยหน้าสดๆแบบนี้เราจะมีแบบแต่งหน้าคือว่าไม่ได้สวยนะ แบบเละไปเลยเราจะมาดูว่ามันได้ผลจริงไหมทุกคนบอกเลยว่าเห็นเพื่อนๆใช้กันแบบเฮ้ยมันดูดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยได้มาลองใช้ค่ะทุกคนค่ะเราจะมาลองแต่งหน้าให้ดูเลยนะว่าเอาแบบฉ่ำๆไปเลยแต่ไม่ได้ฉ่ำแบบสวยๆนะฉ่ำแบบเละๆอ่ะเราจะมาเริ่มที่เปลือกตานะจ๊ะ เราก็จะป้ายไปเลย เอาแบบหนักๆหน่วงๆอ่ะ เห็นไหม ก็ลงสีดำไปเลยสิคะ เดี๋ยวหยุดฉันว่าไม่ work ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฉันนะจะมาลองท้าดูว่าเนี่ยด้วยปากกาหมึกที่แบบเขาเรียกว่าหมึกอะไรอะ
หมึกซึม
หมึกซึมอะที่แบบเขียนกระดานบอร์ดอะดูซิว่าถ้าเกิดทาบนหน้าเราอะเฮ้ยมันจะล้างได้ไหมวะมันจะดีขนาดไหนเดี๋ยวอะลองดู
หมึกกระดานบอร์ด
Builder Roseville.
ทำแพ็กเกจเลิศมากฉันชอบเวอร์ดูแพงดูแบบเฮ้ยดูดิเห็นปะสะท้อนไฟคือฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเวอร์ดูดิเห็นไหม อ่ะเราจะมาลองดูนะจ๊ะ ตึงดึงดึงดึงตึงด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 ึงตุ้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 ง นี่ ก็ทาไปเลยสิจ๊ะ ยังไง ยังไงก่อน ขออุบไปยังไง ยังไงเราก็จะมาเช็ดกันนะ โอ้โห ดีมาก อ่ะเป็นไงบอกเลยว่าดีเวอร์ดีมากไม่ได้อวยแต่ก็เหมือนอวยแต่มันดีจริงๆนะไม่ได้โกหก แล้วเขาทำแพ็กเกจคือดีมากอ่ะคุณเห็นไหมมันเป็นแบบว่า ยังไงอ่ะ ฟุ้งฟิงกระดุงกระดิ่งมาก สรรพคุณของเขาก็คือว่า ทำความสะอาดเครื่องสำอางบนหน้าเนาะทำให้ผิวเนียนนุ่มเปลี่ยนสภาพเป็นครีมน้ำนมเมื่อสัมผัสกับน้ำแล้วอะช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกจากผิวอะเหมือนดีท็อกอะไรเงี้ย ขจัดไปหมดเลยอะทุกคนสิ่งสกปรกบนใบหน้านะแล้วก็แบบว่าทำให้ผิวเราอะชุ่มชื้นแบบเฮ้ยใช้ตัวเดียวโดยที่ไม่ต้องใช้โฟมล้างหน้าก็ได้นะ
Wow.
อ่ะนี่ให้ดูชัดๆสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ลองไป search ได้ที่เพจ Amberry นะคะบอกเลยว่าเพจนี้มีแต่ของดีๆเลิศๆนะคะไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย